สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันในเรื่อง 8 เทคนิค สร้างแรงบันดาลใจดีๆ ที่สามารถเปลี่ยนให้เราประสบความสำเร็จได้ ครับ การที่คนเราจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้น ต้องอาศัยความพยายามเป็นอย่างมาก เพราะเราจะต้องผ่านอุปสรรคมากมาย เพื่อให้เราก้าวเดินไปสู่จุดมุ่งหมาย ได้ และการสร้างแรงบันดาลใจ จึงเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่ง ที่ทำให้เราได้ลุกขึ้นสู้และ สามารถก้าวข้ามปัญหา และอุปสรรคไปได้ วันนี้เราจึงมี 8 เทคนิค ที่สร้างแรงบันดาลใจดีๆครับ เราสามารถให้กำลังใจตัวเองได้แบบง่ายๆ แต่สามารถเปลี่ยนให้เรากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ในทุกๆเรื่อง ตามเรามาครับ เรื่องที่ 1 มีความเชื่อมั่น ก่อนอื่นนั้นเราควรมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน โดยการสร้างทัศนคติดีๆ เช่น เชื่อมั่นว่าตนเองทำได้ และสามารถผ่านปัญหา ที่กำลังเจออยู่ ตอนนี้ไปได้ ซึ่ง หากเรามีความเชื่อ มั่นในตัวเองแล้ว เราก็จะเกิดความมั่นใจ และสามารถเอาชนะปัญหา ได้ในที่สุดครับ ข้อต่อมา มีเป้าหมายที่ชัดเจน การจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนั้น นอกจากจะต้องมั่นใจ ในสิ่งที่ทำแล้ว การวางแผนและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เป็นอีกทางหนึ่ง ที่ช่วยให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เพราะเราจะช่วย ให้เราไม่ไขว้เขว ทำให้เรามีแรงจูงใจ ที่จะไปให้ถึงเป้าหมายได้ครับ ต่อมา การหาแบบอย่างหรือบุคคลตัวอย่าง ลองหาแบบอย่างหรือบุคคลตัวอย่าง ที่เราชื่นชอบ เพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจของเราดูครับ โดยเราอาจจะชื่นชมบุคคลเหล่านั้น จากการกระทำ แนวคิด หรือประสบการณ์ต่างๆ ที่บุคคลเหล่านั้นได้ถ่ายทอดออกมา เราสามารถเลือก บุคคลเหล่านั้น มาเป็นแรงบันดาลใจของเราได้ครับ ถือเป็นการให้กำลังใจตัวเองอีกทาง ต่อมา การเรียนรู้ความผิดพลาดครับ ไม่มีใครไม่เคยทำพลาด ทุกคนย่อมเคยผ่านความผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น เพียงแต่เราควรนำความผิดพลาดนั้น มาเป็นประสบการณ์ และเตือนตัวเองว่าไม่ควรทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องเดิมๆ รวมถึงเรายังไม่ควรจมปักอยู่กับความผิดพลาดนั้นๆ เราควรปล่อยวางแล้วก้าวต่อไป เพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้าครับ ต่อมา การรู้จักบริหารเวลา ในบางครั้ง เราก็จำเป็นต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาจำกัด ซึ่งเราจะไม่สามารถทำให้สำเร็จได้เลย หากไม่รู้จักบริหารจัดการเวลาที่ดี การเรียงลำดับว่าสิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำหลัง เป็นนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จครับ ซึ่งหากเราอยากจะประสบความสำเร็จแล้ว ก็ควรฝึกตัวเองให้มีนิสัยแบบนี้ด้วย ข้อต่อมา การเปิดใจลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน การยึดติดอยู่กับความเคยชินเก่าๆ ทำให้เราไม่มีประสบการณ์ที่หลากหลาย ซึ่งหากเราอยากเป็นคนที่เรียนรู้อะไรหลายๆด้าน ก็ควรจะเปิดใจทดลองทำอะไรใหม่ๆ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ด้วยเช่นกัน เพราะประสบการณ์ที่หลากหลาย จะช่วยเราให้รับมือกับอุปสรรคในรูปแบบต่างๆได้ครับ ข้อต่อมา การมองโลกในแง่ดี ลองยิ้มรับกับปัญหา และมองว่านั่นคือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ซึ่งการจะยิ้มรับปัญหาได้นั้น เราก็ควรเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสียก่อน เพราะเมื่อมองโลกทุกอย่างเป็นไปในด้านบวกแล้ว จะช่วยทำให้เรามีจิตใจที่โปร่งใส และเกิดแรงบันดาลใจที่ดีเกิดขึ้นมาได้ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อย่าเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องบางเรื่อง หรือแม้แต่บางคนก็ไม่ควรที่เราจะไปเสียเวลาด้วย เพราะนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์อะไร กลับมีแต่ เสียกับเสียครับ ซึ่งหากเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรจะเวลา ที่มี ไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ น่าจะดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นบทความดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องเราได้ โดยซื้อสินค้าตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ